สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เจอกับครูช่างหน้าตาเป็นๆนะตัวเป็นแต่ก่อนไม่ค่อยได้เจอหน้านะมีแต่เสียง บรรยากาศดีๆครับ วันนี้ มาพักผ่อนนะครับ ในช่วงวันหยุดยาวของเหล่าครูช่างนะครับ อยากจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว ในโซนอีสานบ้านเรา นี่ก็จะเป็นจังหวัดอุบลราชธานี นะครับ วันนี้วันที่30เท่าไหร่
30
30เนาะ
ครับ
30 กรกฎาคมครับ
ใช่
รีสอร์ทแห่งนี้ยังไม่เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการ แต่ว่าอยู่ในช่วงของการ
ทดสอบ
เตรียมการ ทดสอบระบบใช่ไหม ดูว่าอาหารอร่อยไหมเครื่องเสียงดีดนตรีเพราะแอร์เย็นน้ำอุ่นน้ำร้อนใช้งานได้นะครับ
ครับ
เปิดตัวกันเลยนะครับ จะเปิดตัววันที่1ครับสำหรับรีสอร์ทและที่พักแห่งนี้ เป็นของคนดังนะครับ พี่จอนนี่นะครับ มือปราบโคตรอินดี้ของ เมืองพิบูลเมืองอุบลราชธานีนะครับ ก็ เมื่อคืนก็มีกิจกรรม มินิ ปาร์ตี้กันเล็กน้อยนะครับ โดยพี่จัดให้ เครื่องเสียงชุดใหญ่จากอุบลสายันสาวนะครับ พูดมากไปหน่อย เดี๋ยวจะให้ดูบริบทรวมๆของสถานที่แห่งนี้นะครับว่า เป็นยังไงนะครับ
บรรยากาศ
กับกล้องไง
กับ
เดี๋ยวปลาสหน่อยนี่เยอะเลย
วางเลย <laughs> แล้วก็พลิกลงไป
สำหรับบรรยากาศของรีสอร์ทนะครับ ก็จะอยู่ริมน้ำโดมน้อยนะครับ แต่ตอนนี้ถูกพร่องน้ำออก เพราะว่า พี่บอกว่า มีพายุนะครับ แล้วก็เลยต้องปล่อยน้ำออกให้มันเขินลงนะครับ ทาง
เคยไงว่าเขาเห็นเฮ้ย
พี่น้องทาง
โอ้ยไงได้โอ้เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ สบายไหม
ชลประทานนะครับกรมชลประทานปล่อยน้ำออกไปนะครับ สำหรับอาคารนี้ก็เป็นคาเฟ่นะครับ ตั้งใจว่า ให้แขกมาทานแล้วก็ได้กินกาแฟนะครับ แล้วก็มีอาหารนะครับ อาหารรสชาติดีมากนะครับ เมื่อคืนนี้ ทดสอบไปแล้วของเรามากรุ๊ปใหญ่แล้วก็ จัดการเรื่องของ กิจกรรมได้เยี่ยมมากนะครับ ตอนนี้หญ้ากำลังเพิ่งขึ้น นะครับกำลังจะติดพี่จะเปิดวันที่1นะครับ ใครที่ ผ่านไปผ่านมาเพื่อที่จะมาเที่ยวที่จังหวัดอุบลก็ขอแนะนำ ที่พักที่นี่นะครับ นอกจาก เรื่องของที่พักที่เป็น ห้องพักแล้วนะครับ ก็จะมีบริการในเรื่องของ แพนะครับ แพ อาหารนะครับ แบบเคลื่อนที่ที่ น้ำโดมน้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของห้องพักนะครับ ไม่ได้รีวิวไอ้ บรรยากาศช่วงกลางคืนนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับต้นไม้กับหญ้าสีเขียวนะครับ ขึ้นมา กำลังดีครับอากาศตอนเช้าเมื่อเช้าฝนตกเล็กน้อยนะครับ ก็เลยทำให้บรรยากาศนี้เขียวชอุ่มมากเลยนะครับ ก็บริบทส่วนใหญ่ก็จะเป็น พื้นหญ้าสีเขียวนะครับแล้วก็มีทางเดิน โดยหินตกแต่งนะครับอาคารคาเฟ่ที่เราผ่านมาเมื่อกี้ นี่ครับเด็กๆก็ happy ไหมครับ สนุกไหมครับ นี่ครับเจ้าของ
พี่จะไปจ่ายค่าเสียหายก่อน
อ๋อ ส่วนนี้จะเป็น ห้องพักนะครับ ด้านหน้า ด้านหน้าแม่น้ำ นะครับ ห้องพักจะมีสองส่วนนะครับเป็นส่วนด้านหน้ากับส่วนด้านหลัง นะครับแล้วก็มีเป็นบ้านอาคารอีกหนึ่งหลังนะครับเป็นแนว บ้านตากอากาศชมวิวข้างบนนะครับเป็นอาคารไม้ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อน ก็ตกแต่งด้วยต้นไม้นะครับเป็นไม้ล้อม ไม้ประจำถิ่นนี่แหละครับ ต้นอะไรผมก็ ไม่ค่อยรู้จักต้นไม้เท่าไหร่ นะครับอ๋อตัวนี้เป็นอาคาร เหมือนอาคารชมวิวนะครับ เป็นอาคารชมวิว โอ้โหสวยมากครับบรรยากาศนั่งจิบกาแฟนี่ เจ้าเลยนะครับสำหรับใครที่ ชอบแนวนี้ก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ อันนี้ก็ จะเป็น น้ำที่ไหลมานะครับ ช่วงเช้ามาถ่ายทำไม่ทัน มีชาวบ้าน ที่มาหาปลาแล้วเราก็ได้ซื้อปลาขึ้นมาทาน นะครับ
แกน่าจะเห็นซอกหินนี่แหละเอาเลยเลยเลยตั้งท่าเลยแกจะเบี่ยงแล้ว
นี่ก็เป็น
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ชาวประมงพื้นบ้านนะครับ
นาน
ออกหาปลาตอนน้ำลดนะครับตามโขดหิน ก็ถ้าเจอตัวนะครับได้นิดหนึ่งก็ขายนะครับ เราก็ได้อุดหนุนลุงไป หลายโลแล้วนะครับ ถ้าเป็นบ้านเราผมก็คงเอาแหลงนะ <laughs> โอเค บรรยากาศดีมากครับ เมื่อเช้าฝนตกฝนลงมา
อาชีพ เอาเท่าไหร่ลุงมา เอามา
โอ้ยได้ขายว่าจะเปลี่ยนแห่งเรื่องก็ไปปิ้งที่นะครับ
โอ้ มา
ขายเลยขายเลย
ขายเลยเดี๋ยวหาไหม
ลุงก็หาเอาไม้เหรอเนาะ
พวกบ้านบ่มีน้ำคือเขา
พวกบ้านบ่มีน้ำก็อยากได้ซื้อ
อืม
โล
ถือว่าเป็นของฝาก
3 โล
ได้ปลาเสือต่อหม้อด้วย
โดย
เอาสักบาท
ปลานั่นไปอีกา
ไปกาบ้านเฮา
โอไปอีกา
ไปอีกาครับ
อยู่ประมาณ3 โล
เอา จักบาท
อันนั้นปลาอะไรปลากระโลยบ่
ปลา
ปลากระโลย
อันดูครับปลาดูหน่อย
ปลาดูตัวนั้นปลาโด
ปลาโดน้อย
นึกว่าปลากระโลย
แม่
ปลากดสองตัวอยู่ตัว
ไปเอาเงิน
นี่ปลากด
สารพัดปลานะครับ
โบ
โอ้เนื้ออ่อนเนื้อ
สารพัดปลาสารพัดปลา
เอาของมาใส่
เอาจักบาทลุง
ปลาก็มีปลาหมูทอด
เออมีได้ปลาหมูผม
มีปลาหมูผมเอาถุงมาใส่ฮะ
ไหนปลาหมู ว้า
ต้มน้ำใส
นี่นี่ปลาหมู
ปลาหมูครับ
โอ้ปลาหมูปลาหมูพร้อม
เอาถุงมาใส่ก่อนพูน
สุดยอด
เอา
ลุงก็จะได้ไป
เอาไผ่เร็วเอาปลาไปใส่อัน
โอ้ปรากฏด้วยนี่
ระวังแยงด้วยครับ
นั่นไป
นี่ปลาหมู
ปลาหมู
ปลาหมู
นี่
ของอร่อยใช่ไหม
ต่อย่านี่ก็
ปลาอะไรปลาหมู
ลูก
ของอร่อย
น้ำ
มี
โขง
อะไรด้วย ปลาหมู
โขงนครพนม
จักบาท
ไม่เอาหนู
เอา
โอ้ยเจ็ดบาทเอาน้ำเจ็ด150นี่ครับ
อัน
150
นี่
ครับ
โอเค
อันนี้ปลาเสือสมอ
บ่บ้านผมเอิ้นปลาอีกา
สดๆครับ ปลาอีกา ปลาอีกาปลาอีเปอร์
ครับ
มันหากินยากไหมนี่
อืม
โอ้ทั้งมุ่น
เอาไม่ใช่ปลานิลใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
บ่ครับ
เยอ
ปลาอีกา
อันนี้เอา
ะ
ปลาอีกา
บ่แมนปลานิ่นบ่แมนปลาเข็ง
ไปเอาไปใส่ในถังเลยไป
นอกปลา
เอาไปต้มอร่อยพ่อพูนเอาไปต้มอร่อยปลานี่น่ะ
เอาไปเทใส่ถังเลย
ต้มแซ่บนะครับ
ต้มแซ่บ
ปลากดต้มแซ่บ
ครับ ก็เป็นวิถีชาวบ้านนะครับ ตอนเช้าโชคดีก็ เกิดแหล่งท่องเที่ยวครับแล้วก็สร้างงานให้กับ คนในชุมชนนอกจาก พนักงานนะครับที่เป็นน้องๆในหมู่บ้าน ก็ มีการหาปลาได้ก็มาขายกันตรงหน้ารีสอร์ทเลยนะครับ คาเฟ่พี่จอนนี่ครับ ก็
ก็อยู่ริมห้วย แต่ว่ามีร้านกาแฟ
ห่วยห่วย
แซ่บพอได้กิน
<laughs> ลำน้ำ
บ่แม่นพอได้กินแล้วก็สุดยอดเลยแหละ
ลำโดมน้อย
ครับ
ลำโดมน้อย
ลำโดมหน่อยบรรยากาศดี
มีกาแฟ
ตื่นเช้ามานี่บรรยากาศที่ดีแล้วก็ถือใจที่สุดเลยก็
กิน ครับ
มีปลาเพราะว่ามีคนมาหว่านแหข้างๆแล้วเราก็ซื้อปลาขึ้นมา
มีปลา
ทางนี้ก็ประกอบเลี้ยงให้
ครับ
สดๆ
ปลาก็เอามาจากโดมเมื่อกี้นะครับก็เข้าครัว
ครับ เส้นทางของการระ เพียงไม่ถึง
ไม่ไกล
ไม่เกิน5 นาทีครับปลามีความสดมาก
เหลืออย่างเดียวก็คือจะไปต้มอยู่ในน้ำ
ครับเหลือแต่ต้มในน้ำครับ ที่รีสอร์ท ของ
พี่จอนนี่ครับ
จอนนี่ครับ เยี่ยมเลย
สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่แล้วกันนะครับให้พี่จอนนี่นะครับให้กำลังใจ พี่ชายนะครับ ก็ มาเที่ยวมาชมกันครับเมืองอุบลราชธานีตอนนี้อยู่ที่สิรินธร ครับ ก็ปิดไปตรงนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ